สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้
สวัสดีค่ะ เวลานี้เวลาเดิมเลยค่ะ ประมาณบ่ายสามโมงนะคะ ถึงสี่โมงเย็นค่ะ เวลาหนึ่งชั่วโมงนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้รับความรู้ได้รับประโยชน์ การเลือกรับประทานอาหารที่ถูกวิธีแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย กับรายการโภชนบำบัดนะคะ อยู่กันเป็นประจำกับดิฉันสุริพรดวงทองค่ะสำหรับวันนี้ค่ะมีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ เป็นเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยอิ่มท้องได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญไม่อ้วนลงพุงด้วยค่ะ เราย้ำกันตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าคุณลงพุงหรือว่าอ้วนเฉพาะส่วนอย่างบริเวณพุงอ้วนเยอะๆเนี่ยโดยที่ รับประทานเข้าไปเยอะนะคะ แล้วมันก็ไปสะสมอยู่ตรงนี้ทำให้เกิดโรคต่างๆ มากมายเลย มีคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ อยากที่จะชมภาพ วี ที อาร์ ที่ก่อนหน้านี้เคยให้คุณผู้ชมได้ชมไปแล้วนะคะ นั่นก็คือเป็น วี ที อาร์ ที่ออก แนวที่ก็เป็นเรื่องตลกแต่ก็เป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆ สามารถทำให้เราปลอดภัยได้จริงๆ วี ที อาร์ นี้จะทำให้เราปลอดภัยอย่างไรไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง เกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไง เห็นไหม ไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกิน ลดทอด ลดมัน เพิ่มผักผลไม้
ไม่เอา ไข่เจียวขาหมูมีไหมอยากกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุง แกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่ แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุด แกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อน เริ่ม
แกว่งแขน หนึ่งในวิธีลดพุง แต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้ว กินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
เห็นไหมชีวิตรอดปลอดภัยค่ะ รอดปลอดภัยในที่นี้นะคะ นอกจากอย่างภาพวิดีโอที่เราเห็นหรือว่าคลิปที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถที่จะหนีรอดออกมาได้แล้ว ปลอดภัยนะที่นี้นั่นก็คือปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ปลอดภัยจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ถ้าคุณมีพุงหรือว่าอ้วนลงพุงนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่จะลดพุงได้ออกกำลังกายสำคัญมากการเลือกรับประทานอาหารเน้นย้ำกันทุกๆ ครั้งเลยค่ะ ว่าสำคัญไม่แพ้กับการออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าการเลือกรับประทานอาหารในแต่ละมื้อทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าอะไรที่ควรจะลดอะไรที่ไม่ควรทานหรือว่าอะไรบ้างที่ควรทานนะคะ แต่ว่าสำหรับถ้าเราคิดถึง snack หรือว่าของรับประทานเล่น จะเอามาทานทดแทนอาหารได้ไหม แล้วก็ snack ที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะ จะทำให้เราอ้วนหรือเปล่า จะสามารถช่วยทำให้พุงที่มีอยู่เนี่ยหายไปได้หรือเปล่า วันนี้มีคำตอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ เป็นวิธีการลดพุงด้วยวิธีการรับประทานถั่วนั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอต้อนรับอาจารย์ไกรมาศพิมลนักโภชนาการบำบัดค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ไก
สวัสดีครับนกครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ร
ผมผมพยายามหาพุง
อืม หาพุงเหมือนกันแต่จริง ๆ แล้ว อย่าคือไม่อยากจะบอกว่า
ครับ
คือเห็นตัวเล็กๆวันนี้ผอมๆแบบนี้ <laughs> นี่เอาเรื่องตัวเองมา <laughs> มาขายเลยนะคะอาจารย์ มันเฉพาะส่วนนะ
เฉพาะส่วน
มันมีเหมือนกันนะ มันมีพุงออกมาแต่ว่าเวลาที่เราวัดพุงแล้วเนี่ย มันไม่เกินมาตรฐานที่เขาบอกเอาไว้
แต่ก่อนมันไม่ใช่พุงอย่างเดียว มันย้อยมาตรงนี้ด้วย มันย้อยมาตรงนี้แต่แต่วันนี้มันไม่มีแล้วมันหายไปหมด
<laughs> มันไปทั้งตัวเลยอ่ะอาจารย์ อ
มันหายไปืหมดเนื่องจากว่าบางทีนกลองนึกถึงคนที่กินมังสวิรัติ
ม ค่ะ
ใช่ไหมฮะจากงานวิจัยเราพบว่าถั่ว ถั่วไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะ
อื
ทั้งทั้งที่ถั่วนี่มีไขมันแต่ไขมันในถั่วกลับกลายเป็นไขมันไม่อิ่มตัว
ม ค่ะ อืมไขมันไม่อิ่มตัว
เมื่อกินเข้าไปแล้ว เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายสามารถเผาผลาญได้หมด
ค่ะ
ในเวลาอันรวดเร็ว
อื
นี่นี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งร่างกายเนี่ยต้องการความร้อน
ม ค่ะ
ต้องการฟืนเข้าไปเผา เราเหมือนเป็นเตา
อือหือ
ใช่ไหมฮะเรามีไขมันเป็นอะไรต่างๆอยู่ในร่างกาย เราก็ต้องมีความร้อนไปเผา
ค่ะ
จากงานวิจัยพบว่าถั่ว ถั่วเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัว
อือหือ
เพราะฉะนั้นมันเกิดกระบวนการเผาผลาญ จึงไม่ทำให้เราอ้วน
อ
แต่สือง
ม
สองในถั่วอุดมไปด้วยโปรตีน
ค่ะ
ซึ่งจากงานวิจัยทางด้านโภชนาการ ยืนยันว่าโปรตีนในถั่วเทียบเท่าเนื้อสัตว์ เทียบเท่าเนื้อสัตว์
ทดแทนกันได้
เทียบเทียบเท่าเลย
อือหือ
เทียบเท่าเลยไม่ใช่ทดแทนเลย เนื้อสัตว์ทดแทนถั่วได้
อ๋ออย่างนั้นเราเรียกว่าเนื้อสัตว์ทดแทนได้
สมัยก่อนเรากินถั่วในอินเดียในอินเดียจะไม่ค่อยทานเนื้อ
อือหือ
เขาทานถั่วเป็นอาหารหลัก
ค่ะ
ใช่ไหม
อือหือ
เขาได้ความเจริญเติบโตร่างกายแข็งแรงใหญ่โตแต่เรากลับไปกินเนื้อสัตว์ที่ราคาแพง
ค่ะ อืม
แล้วเนื้อสัตว์ก็ยังปนเปื้อน ปนเปื้อนอะไร
ค่ะ
สารพัดโรคที่มากับเนื้อสัตว์
อือฮึ
สารพัดยาที่ใช้แต่ถั่วเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการฟื้นฟูบำรุงดิน เพราะว่ารากถั่วเนี่ยเขาจะดูดไนโตรเจน
ค่ะ
แล้วก็เป็นปุ่มเป็นปมอยู่ในดินเมื่อเอาถั่วขึ้นมาแล้วรากถั่วฝังอยู่ที่ดินก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยสำหรับดินสมัยโบราณเวลาคนทำนาเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เขาก็จะปลูกถั่ว
อืม ทำไมอะคะ ทำไมต้องปลูกถั่วหลังทำนา
ปลูกถั่วหลังทำนาแล้วก็จะไถกลบเลยแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไปมันก็จะเน่ากลายเป็นปุ๋ย
อ๋อ
เพราะเป็นการเพิ่มไนโตรเจนแบบคนโบราณไม่ได้ใช้สารเคมี
ค่ะ แบบธรรมชาติ
แบบธรรมชาติเพราะฉะนั้น
อือฮ
ในวันนี้ในวันนี้เราต้องมาเข้าใจว่าถั่วนะครับถ้ามันมีปริมาณโปรตีนเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์
ึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่กินมังสวิรัติจำเป็นต้องกินผลิตภัณฑ์จากถั่ว
อือฮึ
ถั่วให้เยอะขึ้น
ค่ะ
นะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยองค์การอาหารและยาเขายืนยันว่าเขายืนยันว่าเนื่องจากว่าถั่วเนี่ยมีโปรตีนมีเหล็กมีวิตามิน อี
ค่ะ
มีโบรอน
โอ้เยอะเลย
นะมีโฟเลตเห็นไหมเราพยายามหาสารต่างๆพวกนี้เยอะแยะมากมายแต่กลับกลายมันอยู่ในถั่ว
อื
มีวิตามินบี
ม
หนึ่ง บี สอง บี หก
ค่ะ
อยู่ในถั่วทั้งนั้นเลย
เยอะไปหมด
แล้วยังมีน้ำมันที่เรียกว่าโอเมก้าสาม
อือฮึ
อยู่ในถั่วอีก
โอ้แต่ว่าพอพูดอาจารย์พูดแบบนี้แล้วนะคะทำให้นึกถึงภาพถั่ว ซึ่งจากที่เราเคยเห็นกันเนี่ยตั้งแต่เกิดจนถึงทุกวันนี้มันมีหลายแบบและมีหลายสีด้วยเหมือนกัน
ครับ
แต่ละแบบแต่ละสีมันก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรคุณประโยชน์ที่แตกต่างกัน เอาง่ายๆเลยค่ะอาจารย์คะอะไรที่เรียกว่าถั่วบ้าง คือหนูกำลังงงอยู่
อะไรถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวก็ถั่วฝักยาว แต่ว่าถั่วฝักยาวมันมันเอามาทำกับข้าวมันเป็นผักนี่คะอาจารย์
ถั่วพลู
ถั่วพูก็เป็นผักนี่
เออเห็นไหมเห็นไหม
ทำไมมันชื่อถั่วล่ะ
เราเราจะมองหลายๆอย่างแต่เนื่องจากว่างานวิจัยเนี่ยคนสมัยโบราณไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะ
อือหือ
แต่เขาดูว่าสรรพคุณที่มันอยู่ในนั้น
ค่ะ
ห่อหุ้มด้วยเปลือก
อือหือ
เมล็ดที่อยู่ในนั้นเนี่ยเมล็ดถั่วพู
ค่ะ
เมล็ดถั่วพูเนี่ยนะถ้าใครก็ตามทานยำถั่วพลูบ่อยๆนะครับ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตรงนั้นเนี่ยถั่วพลูเนี่ยช่วยป้องกันและบรรเทาอาการโรคเบาหวานได้
อ๋อ
เพราะว่าในเมล็ดของถั่วพูจะมีซิงค์หรือสังกะสี
อือหือ
ส่วนในเมล็ดถั่วฝักยาวในเมล็ดถั่วฝักยาว
ค่ะ
รูปร่างเหมือนไตไหม
เหมือนค่ะคล้ายๆเลย
บำรุงไตเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องโรคไตก็พยายามทานถั่วฝักยาวทานได้ทั้งสดแล้วก็ปรุงให้สุก
โอ้ อืม อืมเข้าใจละ
แล้วถั่วฝักยาวทำอะไรได้บ้างผัด
ผัดเอามากิน
จิ้มกับลาบ
ใช่ ลวกกินกับน้ำพริกก็ได้
เนาะลวกกินจิ้มน้ำพริกเห็นไหม
ค่ะ
คนโบราณเมื่อลวกลวกถั่วฝักยาวแล้วเนี่ยเขาต้องการให้เกิดกระบวนการกระตุ้นให้สารต่างๆออกมาเยอะขึ้นเขาจะเอากะทิราด
กะทิราดถั่ว
เพราะในกะทิ กะทิเวลาที่เอามาราดเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งเรียกว่าน้ำมัน นะฮะ
ค่ะ
น้ำมันไม่อิ่มตัว
อ๋อโอเค
ก็คือน้ำมันมะพร้าว ใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นรถบรรทุก
อือฮึ
ที่จะช่วยบรรทุกโอสถสารที่อยู่ในถั่วฝักยาวเข้าสู่กระบวนการในร่างกาย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
อืม
ถ้าเราจะมาพูดเรื่องถั่วกัน
ค่ะ
ลองนึกถึงถั่วสักห้าสี
ถั่วสักห้าสี
นะฮะ
ถั่วเขียว
ถั่วเขียว
ถั่วแดง
ถั่วแดง
ถั่วดำ
ถั่วดำ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
ถั่ว อะไรอีกล่ะมันหมดหรือยัง
อ่ะเอาถั่วปากอ้าอีกถั่วก็แล้วกัน
ถั่วปักอ้าอ่าโอเคเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลได้ห้าแล้ว
ได้ห้าแล้ว ใช่ไหมฮะ
อาจารย์คะแต่หนูงงอันถั่วที่เราพูดถึงเนี่ยมันมีมาในวันนี้ในแต่ละถ้วยแต่ละถ้วยหนูก็เห็นว่าเป็นถั่วแต่บางประเภทที่ในวันนี้มัน มันไม่ใช่ถั่วนี่คะมันเป็นอะไรอะงาขาวงาดำเป็นเมล็ดทานตะวันมันคือถั่วยังไงคะอาจารย์คะ
เอาอย่างนี้ถั่วเนี่ยมันก็เลยถูกอุปมาอุปไมยรวมกันหมดไม่ว่าจะเป็นงาเนาะเป็นเมล็ดทานตะวันเป็นเมล็ดฟักทองเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะเอามารวมกันแล้วเรียกว่าธัญพืช
อื ม ค่ะ ธัญพืช
ง่ายไหม
ง่ายกว่า
ธัญบุรี
<laughs> ง่ายกว่าอันนั้นมันอยู่
ธัญบุรีเป็นรอยต่อระหว่างกรุงเทพกับนครนายก
อยู่ไกล <laughs> ค่ะ
ใช่ป่ะฮะ
ค่ะ
ธัญญะธัญญาทันทัน
อืม
ทันทสถาน นะฮะศรีธัญญาเออตอนนี้ศรีธัญญาคนเยอะ
ค่ะ คนเยอะแสดงว่าเราเครียดกันเยอะเหรอคะเราเครียด
คนเยอะ คนเยอะคนเยอะจนไม่มีเตียง
โอ้ยอาจารย์กลับมากลับมาเรื่องธัญพืชของเรากันต่อดีกว่า
ใช่ไหมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วการกินถั่วเนี่ยนะในถั่วจะมีน้ำมันโอเมก้าสาม
<laughs> เออ ค่ะ
ช่วยบำรุงสมองลดความเครียด
อ
แต่เพราะว่ากระบวนการตรงนี้
ื ม
ไม่มีการพูดถึง
ค่ะ
พูดกันลอยๆผ่านไปแล้วก็ผ่านมาวันนี้เราก็จะใช้เวลาสั้นๆคุยกันในเรื่องของเอาตัวแรกว่าถั่วลิสง
อืม ค่ะ
ถั่วลิสงเนี่ยนะครับมีคุณค่า คือมันจะมีตัวแมกนีเซียม
อือหือ
เวลาที่นก มีคนบอกว่าเฮ้ยกระดูกคุณผุคุณต้องการให้กระดูกแข็งแรงคุณก็ไปไขว่คว้าหาแคลเซียมมากิน
ค่ะ
แคลเซียมมีอยู่ในอะไรบ้าง
อยู่ในปลาเล็กปลาน้อยผักใบเขียว
อยู่ในปลาเล็กปลาน้อยผักใบเขียวในนม
ค่ะ
กินนมใหญ่เลย กินเข้าไปกินเข้าไปปรากฏแคลเซียมไม่ได้เข้ากระดูกเลย
อืม ค่ะมันดูดซึมไม่ได้ใช่ไหม
เพราะในกระบวนการทางด้านปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันจะต้องการแมกนีเซียมเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
ค่ะ อ
เพราะนั้นคนที่กินคนที่กิน
ื ม
คนที่กินนม
ค่ะ
อย่างเดียวไม่กินถั่ว นะครับมันก็เลยไม่ได้กระบวนการเอาแคลเซียมไปเกาะกระดูก
อือหือ
กินให้ตายกระดูกก็ยัง
เหมือนเดิมอ๋อต้องมีแมกนีเซียมด้วย
ผุอยู่ ใช่ไหมครับต่อมาก็เลยมีการเอาถั่วเหลือง
ค่ะ
เพราะในถั่วเหลืองเนี่ยเมื่อเอาไปแช่น้ำข้ามคืนไว้ถั่วเหลืองรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงรู้ไหมคะ
ถั่วเหลือง
อันนี้ไม่ใช่ถั่วเหลืองนะคะอันนี้ไม่ใช่ถั่วเหลืองอันนี้ถั่วเขียว
อันนี้ถั่วเขียวอ๋ออันนี้เขาเรียกถั่วซีกใช่ไหมคะอาจารย์ถ้าหนูจำไม่
อันนี้ถั่วเขียว ถั่วอันนี้อันนี้ถั่วเขียว
ถั่วเขียวที่กลายมาเป็นถั่วซีกเนี่ยนะ
ถั่วเขียว อันนี้อันนี้ถั่วเขียวต้มน้ำตาล
หรอมันคืออันเดียวกันเหรอคะอาจารย์คะ
อันเดียวกันอันนี้คือถั่วเขียวต้มน้ำตาลนะครับแต่อันนั้นคือถั่วเขียวที่
อ้าวเหรอ
กระเทาะเปลือกออกไปแล้ว
อ๋อ
แล้วเม็ดมันแตก เม็ดมันแตกเม็ดมันแตกตอนนั้นที่เม็ดมันแตกแล้วเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
ก็เลยมีคนฉลาด
อือฮึ
นะครับก็เอาเม็ดที่แตกๆเนี่ยไปนึ่ง
ค่ะ
นึ่งเสร็จแล้วก็เอามาตำ
อือฮึ
ตำพอตำเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาใส่กระทะ
ค่ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดนึงใส่พริกไทยไปหน่อยนึงแต่ก่อนที่เขาจะทำตัวเนี้ยเขาจะมีหมูสับ มีตังกวยแฉะ
ตังโกแฉะ
นะฮะมีถั่วเหลืองตัวนี้ที่ตำละเอียดแล้วมีพริกไทยมีน้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งแล้วก็ปั้นเป็นลูกๆ
หนูรู้ อ่านี่ไงนี่ไง
พอปั้นเป็นลูกๆเออไส้ขนมเทียน
ตรุษจีนขนมเทียน <laughs> ค่ะ
ไส้ขนมเทียนเห็นไหม
เออ
มันมันก็มีการพัฒนาเนอะ
ค่ะ
มีการพัฒนาเอาถั่วเขียวซีก
อือหือ
เข้าไปอยู่ใน อาหาร
ค่ะ
คาวและหวานก็ได้หรือว่าจะเอาไปนึ่งแล้วก็ห่อด้วยแป้งข้าวเจ้า
อืม ค่ะ
นะโดยที่มีหม้อดินมีผ้าอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
แล้วก็เอาแป้งละเลงพอแป้งเริ่มสุกก็เอาไอ้ถั่วตัวเนี้ยที่นึ่งไว้แล้วเนี่ยวางลงไปแล้วก็จับจีบเหมือนหอยใช่ไหมถั่วแปบใช่ไหมแล้วก็
เอ่อ ถั่วแปลบค่ะนี่อาจารย์เหมือนเล่นคำกันเลยนะคะ
เออใช่ไหมเนี่ยเนี่ยอยากให้จริงๆแล้วผมอยากให้เด็กไทยเนาะ
<laughs> ค่ะ
หรือคนไทยเนี่ยกลับมา
อืม
เดินผ่านหน้าตลาดหน้าตลาดเห็นแม่ค้าขายถั่วแปบ
ค่ะ
อุ้ยซื้อฉันหน่อยซื้อฉันหน่อย อืมไม่กินหรอก ใช่ไหมคนไทยจะไม่กินสิบบาทเอง
แล้วก็อร่อยมากด้วยนะ
สิบบาทเองแป้งตัวนี้เป็นแป้งข้าวเจ้า
หนูยังชอบเลย อืม
นะครับสุกย่อยง่าย
ค่ะ
นะให้วิตามินเกลือแร่ให้โฟลเลต
อือหือ
โฟลเลตที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันจะช่วยป้องกันมะเร็ง
ค่ะ
แล้วก็ได้โปรตีนจากถั่วเขียวซีก
อื
ที่เขานึ่งมาให้เรียบร้อยจากนั้นก็ยังมีมะพร้าว
ม ค่ะ ก็ยังได้สารอาหารอีก
ใช่ไหมมีน้ำตาลเล็กน้อยเขาไม่ให้น้ำตาลเราเยอะแต่จะมีงา
ค่ะ อ๋องาผสมกันกับน้ำตาลใช่ไหมคะ
จะมีงา งา มีเกลือเล็กน้อย
อ่า
เพราะฉะนั้นกระบวนการทานถั่วเนี่ยจะได้ผลประโยชน์ดีที่สุดต้องมีเกลือเล็กน้อย
ค่ะ อือหือเพราะอะไรคะต้องมีเกลือด้วย
นะเพราะว่าเกลือเนี่ยจะเป็นตัวที่เรียกว่ากระตุ้น กระตุ้นกระตุ้นให้โอสถสารหรือแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในถั่วเนี่ย
ค่ะ
มันทำงาน
อ๋อ
มันทำงาน อันนี้เขาเรียกว่าถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองหน้า
น่าใช่ป่ะฮะถั่วเหลือง
อันนี้หนูใช่ใช่หนูเคยเห็น
แล้วทำยังไงครับ
ถั่วเหลืองเอาไปแช่น้ำก่อนให้เปลือกมัน
เอาแช่กี่วัน
ค้างคือหนึ่งคืน
ค้างหนึ่งคืน แล้วก็ลืมไปเลย
แล้วก็ ลืมไปเลยแล้ว
เพราะว่าไม่ทำแล้ว
ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะอาจารย์หนูเคยลองทำแล้วถั่วเหลืองเนี่ยเอาไปแช่น้ำจะทำน้ำเต้าหู้
อ่า
แช่เอาไว้หนึ่งคืนปุ๊บมาถึงโหแล้วก็มาซาวมาล้างอะค่ะมันแลดูยากกว่าจะเก็บกว่าจะอะไรหนูก็เอาแช่ไว้ต่อแช่ต่อปรากฏฟองขึ้น
เริ่มบูดแล้ว
เริ่มบูดแล้วใช้ไม่ได้แล้ว
แบคทีเรียเริ่มลงมากินแล้ว
ค่ะต้องทิ้งหมดเลยโอ้เสียดายมาก
ต้องทิ้งหมดเลยใช่ไหมจริงๆแล้วมันแช่แค่ชั่วโมงเดียวก็พอ
เอาแล้วค่ะ
เออไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแหมหูแช่กันข้ามวันข้ามคืน
หนูไม่รู้
นะแช่แค่ชั่วโมงเดียวก็พอไม่จำเป็นต้องแช่ขนาดโอ้โหข้ามวันข้ามคืนแล้วก็เอามาต้ม
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้มไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ การต้มถั่วถั่วเขียวสมมติว่าหนูต้มถั่วเขียวไม่ใช่ถั่วเหลืองนะ
ค่ะ
ถั่วเขียวเนี่ยนะต้มปุ๊บ พอน้ำเดือดใส่น้ำตาลเลย
อืม
ถามว่าส่วนถั่วจะสุกไหม
ใส่น้ำตาลเลย
ลองดูต้มถั่วเขียวแล้วเอาน้ำตาลใส่ลงไปเลยนะ
ค่ะ
ระหว่างที่มันยังไม่บาน
อือฮึ
นะครับคุณใส่น้ำตาลไปเลยนะครับต้มไปเถอะกี่วันก็ได้
หนูว่าไม่น่าจะสุกนะ
มันก็ไม่สุกก็มันก็อยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องของปฏิกิริยา
ค่ะ
เพราะว่าน้ำตาลจะไปรัด
อือฮึ
ทำให้ถั่วเนี่ย นะฮะเข้าฝักเคยได้ยินคำว่าเข้าฝักไหม
อ๋อคือมันบีบมันมันแน่นขึ้น
เออมันก็เลยจะไม่สุกเพราะฉะนั้นกระบวนการต้มถั่วเขียวเขาจะต้มจนกว่าถั่ว มันจะบานออกหมดเปื่อยแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
จากนั้นจึงจะค่อยเติมเกลือ
อ๋อ
และน้ำตาลเกลือต้องเติมก่อนนะ
ตาลทีหลัง อ๋อ
เพราะเกลือเนี่ยเติมเข้าไปเพื่อให้กระบวนการเหม็นในกระบวนการไหม้เนี่ยหายไป
ค่ะค่ะ
นะนี่ก็เหมือนกัน นะฮะถั่วเหลืองนี่ก็เหมือนกันต้มไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆประมาณสี่สิบห้านาที
ค่ะ อือฮึ
สี่สิบห้านาทีนี่สุกแล้ว
สี่สิบห้านาทีสุกแล้วแล้วเราก็เอามาทำเป็นน้ำเต้าหู้อะไรอย่างงี้ก็ได้ไหมคะ
สุกแล้ว จากนั้นเปลือกมันจะเริ่มบานออกเราก็ไปล้างน้ำเย็นก่อน
ค่ะ อะฮะ
ล้างน้ำเย็นเพื่อแล้วก็ฝัดเอาเปลือกออกก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าใช่ดีเอาเฉพาะเนื้อเนื้อมาต้มอีกนิดหนึ่ง
อืม
เพื่อให้เนื้อสิสักสิบห้านาทีนะเพื่อให้เนื้อเขาเละขึ้น
ค่ะ
จากนั้นปล่อยให้อุ่นๆ
อือฮึ
แล้วใส่มูลิเน็กปั่น
ค่ะ
นะสมัยก่อนต้องเอามาครกมาตำเนาะ
โอ้อันนั้นลำบากมากเดี๋ยวนี้ง่ายสะดวก
เนาะ ตำสมัยก่อนตำเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องก็ต้องเทใส่ผ้าขาวบาง
ค่ะ
แล้วก็บ
กรอีงคั้น
บ ก็จะเหลือก็จะเหลือแต่
กาก
เนื้อกาก
ใช่
ทิ้งไหม
อืมหนูเห็นล่าสุดเนี่ยเขาไม่ทิ้งกันเพราะว่าคนคนญี่ปุ่นเขาเอากากถั่วเหลืองเนี่ยนะคะมาทำเป็นเบเกอรี่
อ่า อ่าเข้าไปทำไง ครับ โอ้ยคนไทยทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแม่คุณแม่ทูลหัว
ทำเป็นคุกกี้ ทำอะไรอะอาจารย์อะไรอะคะ
เราก็เอาถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองเนี่ยนะครับใส่น้ำกะทิไปนิดนึง
อือฮึ
ใส่กากมะพร้าวไปหน่อยนึง
ค่ะ
ใส่น้ำตาลปี๊บไปนิดนึงใส่เกลือแล้วก็เอาไปกวน
กลายเป็น เป็นถั่วกวนเหรอคะ
กวน กวนกวนเสร็จแล้วพอมันจะเริ่มแห้งก็เทใส่เขาเรียกว่าถาด ถาดแล้วก็เอาไม้แปะแปะแปะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆยายแกก็จะนั่งขายด้วยห่อใบตอง เขาเรียกว่าถั่วกวน
นึกไม่ออก ถั่วกวนอ่าโอเค
เห็นไหม คนสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้งนะ
อืมใช้ได้ทุกอย่างเลย
กากถั่วเนี่ยแต่คนปัจจุบันพอทำเสร็จปุ๊บเอาไปให้หมูเอาไปให้ไก่กินกลายเป็นอาหารอาหารสัตว์เปล่าหมูไก่พวกนั้นได้ประโยชน์สูงสุดเพราะว่า
ค่ะ ได้ประโยชน์ไปเลย <laughs> ใช่ใช่แต่เราไม่ได้ประโยชน์เราไม่ได้กิน
โปรตีนที่อยู่ในนี้จะมีสารตัวหนึ่งชื่อโฟเลต
ค่ะ
ตรงนี้ป้องกันมะเร็ง
อือหือ
เคยเห็นหมูเป็นมะเร็งไหม
ไม่เคยค่ะ
เคยเห็นไก่เป็นมะเร็งไหม
ไม่เคยนะ
บางคนบอกมันตายก่อนอาจารย์มันอยู่สี่สิบห้าวันหรือไม่เกินสองเดือนก็ถูกฆ่าตายแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้จะได้รับสารป้องกัน
อื
ในถั่ว
ม
ถั่วเหลือง
ค่ะ
นะฮะมันมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปัจจุบันนี้จะมีคนบางกลุ่ม
โอเค
เขาไม่ได้เอามาทำแบบเราแล้ว
ค่ะ
เขาเอาไปแช่น้ำหนึ่งชั่วโมงจากนั้นอบเลย อบเลยแล้วมันจะ
อืม เป็นแบบกรอบๆก็กลายเป็น snack อีกแบบหนึ่งนะคะ
กรอบ อ่าโรยเกลือนิดนึง มันจะง่ายขึ้นไงง่ายขึ้นง่ายขึ้นไม่ต้องเสียเวลา
อ๋อ ค่ะอันนี้แค่สองอย่างเองนะที่เราคุยกันคือถั่วเขียวกับถั่วเหลืองนะคะจริงๆแล้วมีหลากหลายถั่วที่วันนี้เราอยากนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อแล้วก็มาพูดคุยด้วยนะคะเรื่องของประโยชน์ของถั่วแต่ละสีกันเลยเดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ
เร็วขึ้น ใช่ อ่า สอง
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ต้นบุญ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพ ลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดเซลล์มะเร็ง ด้วยการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน เพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว ลดไขมัน ลดอาการภูมิแพ้